สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนทั้งในประเทศต่างประเทศ
สบายดีป่ะลุง
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เหยียบดีๆลูก
ผู้แรกก็ไปก่อนหั่นนะ
จักแล้วข้อยก็บ่จัก พ้อกันยามบ่ายพี่น้อง พ้อกันยามบ่ายๆ มื้อนี้เขยหล่าก็สิไปไสลอย บ่ฮู้ เอาละแม่กระเป๋านี่ กระเป๋าดาวเทียมนี่ เก็บกระเป๋าดาวเทียมก่อนพี่น้อง เออ ย่างก่อนโลด มื้อนี้คือเขยหล่าสิมาเก็บผ้าห่มแหละพี่น้อง เก็บผ้าห่ม เก็บหมอน เก็บเสื่อ ขึ้นนอนอยู่เฮือน ป้าเท็นเพิ่นสิลงมานอนกับป้าดำ เขยหล่าก็เลยสิขึ้นนอนเฮือน หยัง ย่านหากแต่มันเป็นตาคัก ก็ลงมานอนโลดแหละกับนำป้าดำป้าเท็น <laughs> มันเป็นตาคักหากย่าน ก็ลงมานอนโลดแหละกับป้าดำ ป้าเท็นชวนป้าดำลงมานอน แล้วป้าดำก็ตกลง เขยหล่าก็เลยสิขึ้นนอนเทิงมื้อนี้ ขึ้นนอนอยู่เฮือนบัดนี้ คันบ่เปลี่ยนแปลงเด้พี่น้อง ตอนนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นสิลงมานอน เขยหล่าก็สิมาเก็บเครื่องก่อน คันบ่เปลี่ยนแปลงเนาะ เพิ่นชวนกันแล้วตกลงกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บ่ต้อง มันให้เขยหล่าขึ้นไปนอนเฮือนเลย เขยหล่าก็สิได้เก็บของขึ้นนอนเทิง เพิ่นก็สิมีเขาเซาเอื้อยแหละ คิดว่ามา ขึ้นไปเก็บเสื้อผ้า เก็บของให้ละแม ตกแฮงขนาดนี้เนาะ พับของก่อน แต่กี้ว่าสิได้ต่อ แต่กี้เขยหล่าว่าสิต่อ แล้วก็สิมุงขึ้นประมาณนี้แหละ อันผ้าตั่งนี่ สุดท้ายบ่ได้ต่อซ้ำ
บ่ได้นอนใหม่
บ่ได้นอน กับป้าเพ็ญกับป้าดำสิลงมานอน
ลงมานอนหน่อยนี่
พู้นแหละ นอนอยู่กับพู้นแหละ
บ้านอ้ายแท็กนอนนะ
โดย นอนอยู่พี้มันก็นอนบ่ได้แล้ว มันไกล นอกจาก
ไปได้ ได้จังมีบ่อนนอน
เออ ไปแล้วข้อยสิพาไปเบิ่ง
บ่นะ มันได้จังมีหลังคา
มุงเอาโลดแหละ บ่เอาหลังคา
อืม
ได้นอนคืนเดียวพี่น้องเอ้ย จากนั้นก็ต่อไปอีกเนาะ แต่ว่าเทื่อนี้นอนคืนเดียว ต่อไปจักว่ามื้ออื่นจักว่าได้ลงมานอนอีกก็บ่จัก ถ้าเบิ่งเขาป้าเพิ่นก่อน เพิ่นสินอนจักคืน เพิ่นก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศลงมานอนแบบอากาศเย็นๆเนาะลอยเนาะ
อืม
เย็นหนาวพู้นแหล้ว
บ่หนาวดอกข้อยว่า
หยัง
บ่หนาวดอกข้อยว่า
บ่หนาวบ่ลอย
อืม
ลมคือแฮง ข้อยว่า เจ้าสิเมือบ่มื้อนี้
ฮะ
มื้ออื่นเข้าโรงเรียนเนาะ
อืม
คิดว่าสิมุงขึ้นประมาณเพียงนี้ คิดว่า สุดท้ายบ่ได้มุงพี่น้อง ป้าสิลงมานอน ป้าเทนกับป้าดำสิลงมานอน เฮาก็ขึ้นไปนอนเทิงบาดนี้ นอนหลับสบายแล้วมื้อแลง คืนนี้นอนบ่อยากหลับ ว่าถ้าหลับรถเข้ามาก็บ่ฮู้ พอดีเลยได้อันเครื่องนี่ก็ได้ เหลืออีก เก็บกระเป๋ากลับเฮือนคือเก่าพี่น้อง เก็บกระเป๋ากลับบ้าน สาดก็เอา สาดก็ได้ อันนี้นะรถไถเฮาเด้พี่น้อง บ่แม่นรถไถช่างเด้นี่ ช่างเอารถไถเฮามาใส่ เด้อ แก้ก่อน คันเพิ่นสินอนในอันนี้ เพิ่นก็น่าสิเห็นให้เด็กๆมาขับเอา แต่ผ้าต่างนี่บ่เอาเมือดอก ย้านคำป้าอยากมุง คันบ่มุงนี่มัน โอ้ ย้านเป็นหวัดเป็นไข้เด้อเนาะลอยเนาะ
อืม
คำป้าน่าสิไว้มุง แต่เพิ่นสิมานอนจักคนเลย เพิ่นเว้ากันมาสองคน ป้าเทนกับป้าดำ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมานอนจักคนเนาะ หรือว่ามินนี่ก็สิมานอนนำป้าดำบ่ กับป้าเทนบ่
อืม
จับดีๆ ติเฮ้ย งงเงงงงเงง จักว่าแม่นบ่จัก
บ่
บ่แม่นบ่ ปาไปเบิ่งผู้บัดนี้
เบิ่งไป
พาไปเบิ่งหม่องเขาป้าสินอนพี่น้อง น่าสิหม่องดินบล็อกนั่นแหละ น่าสิบ่แม่นดอกในรถไถนี่ เพิ่นก็สิมาเปลี่ยนบรรยากาศคือกัน มานอนกินลมชมวิว มื้อแลงก็เป็นมื้อลอยกระทง
ข้อยสิไปลอย
เจ้าสิไปลอยไสลอย ไปโลดแหละ
มื้อแลงก็เป็นมื้อลอยกระทง
นี่ น่าสิหม่องนี่แหละ ฮ้อนอยู่ลอยสาดนะ บ่ฮ้อนบ่ ข่อยว่าฮ้อนเด้ คักบ่ลอย
ว่างนี่บ่เบิ่งเด้อค่ะ
หม่องใดเป็นตาคัก รถไถนะ เป็นหยังก็แล้วมันรถใหญ่ มันอยากคือเตียงนอนก็ดอก ทางนั้นก็เป็นหัวเด้ ทางนี้ก็ขอบ
<laughs>
คือหยังจ้ะ ป้าดำกับป้าเท็น ป้าเท็นกับป้าดำสิมาเปลี่ยนเวียน เปลี่ยนเวียนแทนเขยหล่าพี่น้องเอ้ย สิมายามแทนเขยหล่า เพิ่นสิมานอน เขยหล่าก็สิได้นอนกับลูกกับเมียบาดนี้ ลูกสาวก็สิเมือบ้านปังแหละ พ่อดากับแม่บังออนลงมาฮอดแล้ว
จักแล้ว
อ้าว เจ้าสิมานอนอยู่บัดฮ้านลุงแล้วนี่ลอย
ฟังเบิ่ง
พังเบิ่งอีก ห้องใดลุงสิคั่นนะ โอ้ย ไผสิไปคั่นห้องทางหน้า เข้าห้องทางหลังเหรอวะ
ห้องทางหลังมันลุงทิพย์ลาวสิเฮ็ดเบิดบ่
เอ้า ก็คั่นห้องทางหลังห้องนึงเหรอวะ หรือว่าบ่คั่นก็บ่จักแล้ว ข่อยก็บ่ฮู้
บ่นะ เอาแต่ห้องน้
ำ เอาแต่ห้องใด คือจะเอาหน่อยแท้
คนขายมีแต่คนเดียว
ไผสิขึ้นขาย สาวเอื้อย สาวเอื้อยลาวสิมาขายหยัง ลาวเบิ่งไก่ มีแต่เจ้าแหละมาขาย เอ้า ขายพร้อมกินพร้อม มันก็คักแล้ววะ มันบ่ได้ไปซื้ออยู่ฮ้านเขาเจ้า ขายเองกินเอง หยัง
ฮะ
ขายเองกินเองมันก็คักแล้ววะ
บ่นะ
มื้ออื่นนี่น่าสิได้เทสงสัยหรือจั่งใดเลยพี่น้องเอ้ย คานนี่ เขาเจ้าสอดสิหมดเลย น่าสิได้เทคานสงสัย บัดเฮ็ดแล้วนี่สิงามส่ำใดเนาะ
โอ้ย ข่อยสิเอาสีเหลือง
สีหยังลอย
สีเขียว
สิทาสีอยู่บ่ฮ้านนี่
ค่ะ
ทาสีหยัง
สีเขียว
ทาสีคือเฮือนน่ะ โอ้โห
อย่างกับสีขาว กับสีชมพู
สีเขียวสีขาวสีชมพู
แล้วก็สีทะเล
ทาหมดสามสี่สีเลยบ่
ห้าเบิด
ทาหมดสี่สี ทั้งสีเขียวสีขาวสีชมพูสีทะเล โอ้ย
สอง สาม
คันแม่นได้เฮ็ดมื้อนี้ก็น่าสิ ได้หลายเติบพี่น้อง
หาม่วง
หยังลูก
หาเหลือง
สีม่วงพ่อ
บ่สีเหลืองหา
หาสีเหลือง เศร้ามักเลยสีม่วงนะ แต่เก่าคือมักสีม่วง
สีชมพู
ป้าเด็กน้อยคือหลายแต่ในเฮือนไอ้ทิน ป้าแท็กนี่ สร้างเพิ่นมาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องบ่ได้หยุดเนาะ ของเพิ่นก็น่าสิ คืบหน้าไปหลายอยู่ของว่าสร้างมาคุมื้อ อิหยัง ป้าบ่ไปเด้ บ่ไปมัน บ่ไป ตามเมื่อ มันค่ำแล้ว ค่ำแล้วก็ล่มแล้ว แต่ว่าเฮานะบ่ได้อยากให้เข้าป่าลงมานอนดอกพี่น้อง เขยหล่าสินอนเองแต่ว่าเข้าป่าอยากลงมานอน ก็เลยแล้วแต่เพิ่นเนาะ ก็แม่นเว้าก็บ่อยากให้เข้าป่าลงมาดอก แต่เพิ่นก็น่าสิมีหมู่แหละเนาะน่าสิเขาเซาเอื้อยนั่นแหละ ก็มีผู้ชายนำนั่นแหละเนาะผู้ชายน่าสิเป็น ลูกหลานนั่นแหละมานอนนำ กับเซาเอื้อยนั่นแหละคัน มีแต่ป้าสองคนกับโอ้ บ่เป็นตามานอนดอกพี่น้องผู้หญิงเนาะ แต่อันนี้ก็สิเขาเซาเอื้อยนำนั่นแหละ มานอนเปลี่ยนบรรยากาศ คันเว้าก็เขยหล่าก็บ่ได้อยากให้มานอนดอก คันผู้ชายยังว่าไคแน่เนาะ บ่ได้ย้านหยัง อันนี้ผู้หญิง มันก็มีความเสี่ยงหลาย มันบ่คืออยู่เฮือนเด้เนาะ คันเฮือนอยู่แคมทางยังว่าเฮาล็อกประตู เฮาปิดประตูไว้ก็เรียบร้อยแล้ว บ่มีไผเข้าไปได้ ขนาดล็อกเนาะ ยังเทื่อ คันมันอยาก คันเว้าหาคนอยากเข้ามันก็งัดเข้า อันนี้ก็เต็กแหละ ในทางก็แปนล่นจ้นอยู่ แต่ว่าเพิ่นอยากพากันลงมานอนก็แล้วแต่เพิ่น เพิ่นอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศ เขยหล่าก็บ่ขัดพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เขาป้าเพิ่น นอนกันแหละ น่าสิในบล็อกนั่นแหละ หรือว่าในรถไถก็บ่ฮู้คือกัน คันเพิ่นว่าสินอนในรถไถก็ บ่แล้วเขยหล่าก็สิลงมาขับถอยมาอยู่พี้แหละ หม่องใกล้ดอกไผ่พี้เนาะ เพราะมีดอกไผ่ดอกเดียวเด้ เอามาติดดอกเดียว ก็สิเอารถมาจอดใกล้รถไถ เอารถไถมาจอดใกล้อันดอกไผ่พี้แหละ เพิ่มแสงสว่าง ซั่นมันอันตรายเด้พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ฮู้เนาะ คนเฮา จักไผจักยา กลางคืนแล่นรถมันอยู่ในทางเด้ เฮ็ดแนวใดก็ต้องระมัดระวังโต คันบ่ฟ้าวก็บ่ได้อีก ย้านของเสีย แต่ว่าเขาป้าเพิ่นสิมาก็แล้วแต่เพิ่น เพิ่นสิมานอนก็ เขยหล่าก็บ่ห้ามเพิ่น น้องสลาก็เลยว่า ลงไปเก็บโลด ผ้าห่มผ้าฮองเจ้านะ ป้าดำกับป้าเท็นสิลงไปนอนว่าซั่น เขยหล่าก็ฟ้าวลงมาเก็บเลย เพราะว่าค่ำมามันสิยาก เพื่อจะไปนำหาควายอีก เพื่อจะไปหาควายหางัว นี่แหละพี่น้อง รถก็กายไปกายมา แต่กลางคืนมันบ่ค่อยมีรถดอก เงียบ กลางคืนรถรางบ่ค่อยมีบ้านเฮานะ แทบสิบ่มีเลยนะกลางคืนนะ แบบว่าแล่นแถวทาง ขนาดกลางเว็นยังหายากเนาะ กลางคืนนะแฮ่งกะเต็ก บ่ค่อยมีเลย
ยามใดเจ้าสิเอาออกอันนี้นะ
เอาหยังลูก ว้าย ข่อยบ่ได้เอาออกเป็นได๋ ข่อยบ่แม่นซ่าง
ยามใดเจ้าสิเอาออก
จักนำซ่างเพิ่นแหล้ว ยามเพิ่นเฮ็ดแล้วพู้นแหล้ว โดย นั่ง <laughs> ข่อยบ่แม่นซ่าง ข่อยก็เอาออกบ่เป็นแหล้ว เว้า
กอไผ่อันนี้เด้
คือกันนั่นแหละ เพิ่นก็สิเอาออกพร้อมกันพู้นแหละลูก บัดแล้วพู้นแหละ
เอาใส่บ่ ก็เดี๋ยวเจ้าเอาใส่
โอ้ย ข่อยสิเอาใส่เป็นบ่ ข่อยบ่แม่นซ่างเนาะ พู้นแหละ เป็นเดือนพู้นแหละ บัดแล้วพู้นแหละ เพิ่นก็จั่งสิเอาออกก็ได้
2 เดือน
2 เดือนพู้นบ่ลอย คือเหิงแท้ มันบ่ฮ้อนบ่ลอย เย็นเลย ระวังสีมันติดเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สบายดี